มะม่วงน้ำปลาหวาน
3พยางค์ลูกสาวมะม่วงน้ำปลาหวานหนูห้าเลย
น้ำปลาหวาน
แต่ฉันบอกว่าไม่ใช่น้ำปลาหวาน สวัสดีค่ะ วันนี้มีเกมมาให้เล่น ดมแล้วทายว่าคืออะไร ต้องตอบชื่อให้ถูกด้วยนะงั้นไปเริ่มกันเลยอ่ะหนึ่งสองสามฮึบ สูตร
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่สูตรอ่ะคนที่สองคนที่สองเอาแอบดูนะเอาซื้อสูตร อ่ะสาม อ่ะโอเค อ่ะ
รสชาติเหมือนกินแดงมะนาวโซดาจริงๆ อร่อยค่ะ ก็เย็นๆ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสามอ่ะกินเป็นยังไง
ปลามากเหมือนน้ำปลาหวานเลยอะ
อ่ะกินเป็นยังไง
ใช่เหมือนน้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน
พี่จะบอกว่าไม่มีคำว่าน้ำปลาหวานเออให้นึกให้นึกให้นึกแต่ตอบผิดไม่ได้เงินนะ
ไม่ขอคำใบ้
คำใบ้เหรอก็กินกับมะม่วงอะกินกับมะม่วงแต่ไม่ใช่น้ำปลาหวานคือมันมีชื่อ มีทั้งหมด6พยางค์เนาะเอาชื่อตามข้างหน้าเลยคล้ายๆน้ำปลาหวานนะมีคำว่าหวานไหมเอามีคำว่าหวานแต่ได้ถ้าได้แค่3พยางค์ได้อยู่
น้ำพริกหวาน
ปลาหมึกหวาน
ปลาเกลือหวาน
ปลาเกลือหวานเป็นคำตอบที่ผิดอยากรู้เฉลยไหมเอาถามเร็วพี่วามันคืออะไร
กะปิหวาน
เออคือมันเกี่ยวกับมะม่วงเหมือนกันขอบคุณค่ะ